มาเที่ยวที่สปปลาวนะคะ แมวก็มาที่วังเวียงค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เมนูอาหารค่ำของแมวนะคะ ก็จะเป็นอาหารลาวต้นตำรับค่ะ ที่ร้านโอลาลาอยู่ที่วังเวียงนะคะ ที่นี่จะมีร้านอาหารหลากหลายมากมายเลยค่ะ มีทั้งร้านอาหาร มีอาหารไทยด้วยนะคะ ทุกคน มีเมนูหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ วันนี้แมวก็จะขอทานอาหารลาวต้นตำรับนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอเข้ามานั่งบรรยากาศในร้านนะคะ น่านั่งมากๆเลยค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะที่แมวสั่งมานะคะ รสชาติอร่อยมากๆค่ะ เป็นอาหารที่ทานแล้วไม่เบื่อเลยนะคะ ได้สุขภาพด้วยนะคะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นข้าวเปียกเส้นค่ะ ข้าวเปียกเส้นหมูนะคะ รสชาติเข้มข้นมากๆ อร่อยจริงๆค่ะ ขอบอกเลยว่ารสชาติเข้มข้นมากๆ อร่อยด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นอั่วเครื่องนะคะ ก็เหมือนไส้อั่วนั่นแหละค่ะ ไส้อั่วทรงเครื่องนะคะ รสชาติเข้มข้นจริงๆค่ะ กลมกล่อมด้วยนะคะ ใครที่ไปเที่ยวเมืองลาวหรือวังเวียงนะคะ ลองทานดูนะคะ ราคาทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กีบค่ะ